โอ้ย one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตบวก ห้าจุดห้าเก้า อยู่ที่ หนึ่งสองเก้าสามจุดหกสอง ครับแล้วก็เบรกต้านเดิมไปแล้วเนาะ ก็ข่าวก็คือ ลดช่วงบวกตามแรงขายทำกำไรก็คือจากที่เคยบวกเยอะๆก็ลดลงมานะครับหลังรับรู้ข่าวดีแล้วก็เกี่ยวกับการกังวลส่งออกของไทยครับ ก็สายสายนำส่งขนส่งโลจิสติกก็ถือว่าโอเคนะ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ คือซื้อขายน้อยลง เมื่อวาน ห้าหมื่น เมื่อวันก่อน ห้าหมื่น ใช่ไหมใช่ป่ะ โอเค InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซตไว้ที่แนวรับนะครับหนึ่งสองแปดห้าแนวต้านจะเป็น หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ก็คือเจาะลุ้นเบรก หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ ตัวที่หนึ่ง มาลี
มาลี ราคา หกบาทสิบห้าสตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ มาลีลงมาต่ำสุดห่วงนี้จะเป็นแถวๆประมาณ ห้าบาทสามสิบ เนาะมีแบงเกอร์เข้าเก็บวันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็ตอนนี้ดันตัวขึ้นมาลุ้น rebound นะครับแนวรับจะเป็น บวกเท่าไหร่ยี่สิบห้าใช่ไหมห้าบาทแปดสิบครับแนวรับนะครับ ต้านขึ้นไปสูงสุดหกบาทยี่สิบห้าต้านจะเป็นตรงนี้ครับหกบาทหกสิบสตางค์ถือว่าค่อนข้างไกลแล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับสำหรับ มาลีครับ จุดเบรกนะครับหกบาทหกสิบ ครับ time frame สิบห้าไม่มีอะไรครับ จ่อพักลงมาด้วยนะครับแถวๆตามแนวรับที่เราวางไว้ครับ
มาลี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ทรงกราฟสวยครับสำหรับสาย อี เอ็ม เอ ตะกี้สายกราฟเนาะสาย อี เอ็ม เอ ครับมาดูตรงนี้ เปิดที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ หกบาทยี่สิบห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ของเขาที่เขายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ หกบาทสิบห้า ถ้ามี volume เข้าก็ลุ้นไปต่อต้องไปดูข้างล่างครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็น เจ็ดบาทสี่สิบสาม สตางค์ครับ อาร์ เอส ไอ หกสิบสองจุดเก้าห้า เอ็น วี ดี อาร์ เก้า ล้านครับ volume ซื้อเข้า หก ล้าน ขายออก สี่ ล้าน เอ ที ซี เจ็ดแสน ครับเป็นปกติของมาลี
แนวรับ ห้าบาทเก้าสิบสตางค์ แนวต้าน หกบาทสามสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทหกสิบ สตางค์
ต้องยืนเหนือ หกบาทสิบห้า ให้ได้ ครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ ตัวต่อไปใช่ไหม นัด
นัด ราคา ห้าบาทห้าสิบสตางค์ บวกสามสิบห้าสตางค์ค่ะ
นี่อันนี้หุ้นใหม่ป่ะเนี่ย อ่าหุ้นใหม่ขึ้นไปไฮสูงสุดแล้วก็ลงมา ลงมายืนได้นะครับจุดต่ำสุดของนัดจะเป็น จากที่ขึ้นไปสูงนะแล้วก็ลงมาที่สี่บาท เท่าไหร่เนี่ย สี่บาทเจ็ดสิบเดี๋ยวขอดูชัวร์ๆนะครับ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ครับจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็มาดูแนวรับครับปัจจุบันห้าบาทห้าสิบ แนวรับก็จะเป็นตรงนี้ครับห้าบาท สิบห้าสตางค์ประมาณนี้นะครับ ต้านจะเป็น ต้านต้องไปดู ต้านสายกราฟจะเป็นห้าบาทเก้าสิบครับ Time Frame สิบห้านาทีครับ ของนัดนะครับปิดสวยด้วยนะครับ ปิดสวยนะเพราะว่ายืนเหนือไอตัวสีฟ้าสีฟ้าเรียก demand supply นะครับสีฟ้าเป็น สีฟ้าสีฟ้าเป็นอะไร ชึบ สีฟ้าเป็น สีส้มเป็น demand สีฟ้าเป็น supply นะครับดูตามนี้เลย จำช่วยว่านะสีส้มเป็น demand สีฟ้าเป็น supply อ่าโอเคอุปสงค์อุปทานครับแรงซื้อแรงขาย เราดูตามนี้นะครับยืนเหนือ ยืนเหนือ supply เนาะ
นัดเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
ผิดนัดเปล่าต้องดูว่าจะผิดนัดเปล่าทรงกราฟสวยครับก็คือยกตัวขึ้นหาง N ก็ไม่มันต้องดูว่ามีข่าวด้วยไหมครับเปิดที่ห้าบาทสิบห้าครับขึ้นไปสูงสุดที่ห้าบาทหกสิบซิ่งนั้นเนี่ย ลงมาปิดที่ห้าบาทห้าสิบครับเป็นหุ้นใหม่ยังไม่มี อี เอ็ม เอ ครับเอาแบตเราจะหมด อาร์ เอส ไอ ห้าสิบแปดจุดหกสองครับ เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งล้าน วอลลุ่มซื้อเข้าสองล้านขายออกหนึ่งล้าน เอ ที ซี สามแสนครับ
แนวรับ ห้าบาทยี่สิบสตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทสิบสตางค์ค่ะ
ขอไปดู time frame week นิดหนึ่ง time frame week กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เสี่ยงเหมือนกันนะ เป็นหุ้นใหม่ยังเรื่องความเชื่อมั่นมีผลนะครับ ตัวต่อไปเอามีข่าวมีข่าว
นัดมี
นัดมีข่าวจากข่าวหุ้นนะครับไม่ใช่เพชรแท้นะ มี นัดบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลุ้นลั่น คิว สี่ โตรับ high season ลุยออกผลิตภัณฑ์ใหม่ลดต้นทุนดันกำไรปีนี้โตนะครับ อันนี้ก็คือข่าวข่าวของนัดนะครับ ก็ค่อนข้างซิ่งแล้วก็เสี่ยงด้วยน่ากลัวนะสำหรับนัดนะครับบอกเลยเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอ่าประมาณนี้นะครับ ข่าวจากข่าวหุ้นครับสำหรับนัดครับตัวต่อไป โอ เค เจ โอกระจูครับ
โอเคเจ ราคา หกบาทยี่สิบสตางค์ บวกยี่สิบสตางค์ค่ะ
อ้าวเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยเปลี่ยนชื่อบริษัท อ่า แบงก์เกอร์เข้าวันที่สองกันยายนครับสำหรับ โอ เค เจ นะครับปัจจุบันหกบาทยี่สิบบวกยี่สิบสตางค์ แนวรับจะเป็นห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับต้านจะเป็น ต้านที่เป็นสูงวันวันนี้ก็คือหกบาทสามสิบนะถ้าเขาค่อนข้างซิ่งบวกยี่สิบ ต้านแรกจะเป็นหกบาทห้าสิบครับต้านถัดไปก็จะเป็นหกบาทหกสิบห้าสตางค์ Time Frame สิบห้านาทีของ โอ เค เจ อ้าวปิดสวยนะยืนเหนือ ยืนเหนือไอเนี่ย supply นะครับมี banker เข้าตอนเที่ยงแล้วก็ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีครับสำหรับ โอ เค เจ ครับ
โอ เค เจ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ครับ ตัวที่เท่าไหร่ ทรงกราฟครับทรงกราฟสวยนะครับสำหรับ โอ เค เจ นะครับเดี๋ยวขอดู Time Frame Week นิดนึง Time Frame Week ลุ้นกลับครับ ครับก็คือยืนได้แล้วก็ยืนได้ตรงหกบาทแล้วก็ลุ้นกลับครับมาดู Time Frame Day ครับ สำหรับ โอ เค เจ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงมองไม่ชัดเท่าไหร่ เปิดที่หกบาทถ้วนครับขึ้นไปสูงสุดที่หกบาทสามสิบลงมาปิดที่หกบาทยี่สิบครับต้านสำคัญอยู่อยู่ข้างบนครับยังเป็นโซนล่างนะครับหกบาทแปดสิบแปดครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับลดลงมาเยอะครับ ต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นเก้าบาทห้าสิบหกสตางค์ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสี่จุดหกห้าครับ เอ็น วี ดี อาร์ เจ็ดแสน ครับ volume ซื้อเข้าสามล้านขายออกหนึ่งล้าน เอ ที ซี สองแสนครับ
แนวรับ หกบาท แนวต้าน หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ
ก็ค่อนข้างซิ่งแล้วก็ volume ค่อนข้างเบานะวันนี้ลูกเลือกมานี่หุ้นซิ่งล้วนๆเลยนะครับ ตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายน่าจะ overbought นะ ใช่ไหมครับ อันนี้พ่อไปดูเหมือนจะมีเป็น robot trade ด้วยนะ next ครับ
Next ราคา หนึ่งบาทหกสตางค์ บวกหกสตางค์ค่ะ
โอ้ย overbought เรียบร้อยนะครับนี่รอจังหวะพักนะครับจังหวะพักจะอยู่แถวประมาณเก้าสิบหกสตางค์ประมาณนี้นะครับแนวรับนะครับ ต้านก็จะ หายไปยังเนี่ย ต้องดูไกลๆเลยนะเนี่ยขอดู time frame week ดีกว่าชัดเจนนะครับ แนวต้านยืนเหนือหนึ่งบาทห้า ต้านถัดไปจะเป็นเท่าไหร่ ต้านถัดไปเป็น หนึ่งบาทสิบห้าครับ ต้องดู time frame week เลยนะครับ สำหรับ next ครับ
Next เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมยานยนต์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
อืม overbought แล้วนะครับรอจังหวะพักดีกว่านะครับเราเล่น มันต้องไปดูหน้างานอ่ะมัน overbought ครับ รายงานนิดนึงนะครับ เปิดหนึ่งบาทขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทแปดสตางค์ลงมาปิดที่หนึ่งบาทหกสตางค์ครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่เบรกไปแล้วครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า จะเป็นแปดสิบสองสตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะเป็นแปดสิบห้าสตางค์ครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ เจ็ดสิบสองจุดหกศูนย์ overbought เรียบร้อยครับ เอ็น วี ดี อาร์ ห้าสิบสี่ล้านครับ volume ซื้อเข้าห้าสิบสี่ล้านขายออกสี่สิบสองล้าน เอ ที ซี สิบล้านครับ
แนวรับ หนึ่งบาท แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ
หมดหุ้นหมดข่าวครับไม่มี warrant เนาะ โอเคครับหุ้นซิ่งดีไทยโชคดีวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ